กูไม่ทำ กูไม่ทำ กูไม่ทำ
ไอ้เท้งวันนี้ไปกับมาไหม
ไม่เอา ไม่ไปไร้สาระ
จริงๆเลยนะลูกคนนี้
ฮัลโหล ไปเที่ยวอ่ะ โอเค เดี๋ยวกูตัวแป๊บนึง
เหี้ยซุ่มซ่ามจังวะกู เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เชี่ย
โคตรเหนื่อยเลย อะไรวะ มึง
เอาไปให้แม่ดูดีกว่า มามาไอ้นี่รูปอะไรใส่มาคุณจัง
แล้วลูกไปพบมาจากไหน
พบใต้ต้นบานแถวห้องเก็บของเก่า
รูปเนี้ยนะ เป็นรูประดมพลของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ตอนที่มีศึกสงครามกับพม่า ซึ่งตอนนั้นนั้นมีบรรพบุรุษของเรา ได้ร่วมศึกสงครามกับยามุกยาจันด้วยนะลูก
ไอ้หนุ่ม ต่อได้มึงจะทำตามสัญญา
แล้วไสมึงไม่ทำตามบรรพบุรุษของมึงที่ทำสืบทอดต่อๆกันมา หรือมึงอยากให้ทุกคนลืมบรรพบุรุษของมึง
มามาพาไปขอขมาที
ใส่ใส่ไปเลยมานี่
ขอมาทวงสัญญาลูก
ไปไปเดี๋ยวมาพาไป
ลูกกลับมาทำตามที่บรรพบุรุษของลูกเคยได้ทำไว้แล้ว ก็ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข
ที่พิธีบวงสรวงนี้อะไรครับ
ตอนไหนอะไรยังไงบ้าง แบบว่าเขาทำเพื่ออะไรแล้วก็
อ๋อเขาทำเพื่อรำลึกบูชา ความกตัญญูกตเวทิตาคุณกับปู่ย่าตายายและกับผู้กล้าที่กันช่วยสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อปกปักรักษาบ้านเมืองเพื่อให้ลูกหลานเราได้อยู่เย็นเป็นสุขที่เขาบอกว่านิมิตังสาธะสาธุรูปนังความกตัญญูกตเวทีเป็นสมบัติของคนดีทีนี้คนไทยเราก็ต้องทำไปตามความเชื่อของบรรพบุรุษที่เคยทำกันมาเป็นหลายๆร้อยปีที่ผ่านมาก็ต้องรักษาประเพณีเอาไว้